การได้ดื่มเลือดกุ้งมังกรนี้ถือว่าเป็นยาบำรุงกำลังนะคะทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าบำรุงเลือดลมได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ชิมหน่อยดีไหม ไม่เหมือนอย่างที่คิดเอาไว้อะคือเราคิดว่ามันต้องมีความคาวอะไม่มีเลยมันรู้สึกว่าซ่าๆหวานๆ รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันทีEatclusive by Moowan วันนี้นะคะหมูหวานก็พาคุณผู้ชมมาที่ต่างจังหวัดอีกแล้วค่ะคราวนี้เนี่ยอยู่ที่เกาะลันตาใหญ่นะคะ เรียกได้ว่าท่ามกลางสิ่งแวดล้อมไปด้วยทะเลและหมู่เกาะทั้งหลายนะคะข้างหลังหมูหวานเนี่ยก็มีสารพัดเกาะเลยนะคะทั้งเกาะปอเกาะบูบูเกาะกำนะคะโอ้โห เรียงกันอยู่ข้างหลังนี้เป็น background เรียกได้ว่าแค่บรรยากาศของร้านอาหารที่หมูหวานมันพามาวันนี้เนี่ยก็แสนจะพิเศษแล้วนะคะ หมูหวานมาทั้งทีเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะจะต้องมีอาหารเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมเสมอเลยแล้วก็ต้องค้นหาร้านที่พิเศษสุดๆเหมาะกับรายการ Eatclusive ของเรานะคะอย่างร้านนี้เนี่ยเขามีอาหารทะเลที่สดมากเปิดมานาน8ปีแล้วล่ะเป็นร้าน local จริงๆเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนท้องถิ่นแล้วก็ เรียกได้ว่าสนับสนุนนะคะประมงท้องถิ่นนำอาหารทะเลสดๆโดยตรงจากชาวประมงมาเลยแล้วก็เอามาทำเป็นเมนูต่างๆนะคะที่เราชื่นชอบกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนู ผัดชาเมนูผัดพริกเกลืออะไรต่างๆทั้งปลากุ้งหอยอะไรทุกอย่างมีที่นี่หมดเลยนะคะแต่ว่าสำหรับ Eatclusive วันนี้เนี่ยจะพิเศษไปกว่านั้นนะคะก็คือ ไหนๆที่นี่เนี่ยสดที่สุดแล้วเนี่ยก็อยากจะพาไปชิมซาซิมินะคะหลายคนคงแปลกใจละสิว่าเฮ้ยอาหารทะเลบ้านเราเนี่ยจะทำซาซิมิได้อร่อยหรือเปล่าแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวหมูหวานจะพาไปชิมกันค่ะ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Eatclusive by Moowan วันนี้นะคะหมูหวานพามาที่เกาะลันตาค่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็นั่งอยู่ในบรรยากาศที่โอ้ยลมทะเลพัดสบายแล้วก็มองเห็นวิวทะเลแล้วก็หมู่เกาะน้อยใหญ่ต่างๆที่เป็นเกาะที่พวกเรามักนิยมไปท่องเที่ยวดำน้ำกันร้านชายทะเลรีสอร์ทนะคะซึ่งร้านนี้เนี่ยก็อยู่ในย่านของเมืองเก่านะคะนักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ยก็นิยมมาเช็คอินเดินเล่นแล้วก็ ช้อปปิ้งนะคะบางคนก็มาพักผ่อน คือร้านชายทะเลรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยก็เป็นร้านของคนท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ใฝ่ฝันที่อยากจะมีร้านอาหารดีๆ ให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ให้กับชาวบ้านแถวนี้ โดยที่รับอาหารทะเลสดๆมาจากชาวประมงพื้นบ้านนะคะ ซึ่งเป็นสวรรค์ของนักชิมเลยนะคะที่ ชาวประมงส่งถึงร้านอาหารนะคะ แล้วก็ได้รับประทานอาหารดีๆ สดๆ มีวิธีการจับที่แบบธรรมชาติเลย เพราะว่าเกาะลันตาแห่งนี้เนี่ยอุดมไปด้วยอาชีพของชาวประมง ซึ่งเช้าออกเรือไปหาปลาเย็นก็กลับมา แล้วก็พอกลับมาปุ๊บก็เอาอาหารมาส่งที่ร้านนี้เลย เพราะฉะนั้นร้านนี้จึงรวบรวม ของทะเลสดๆไว้ที่นี่ แล้วก็ราคาดี ควรแวะเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยหมูหวานจะขอแนะนำเมนูสดๆเลยก็คือซาชิมินะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ชอบซาชิมิ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าทานแล้วเนี่ย จะสดจริงหรือเปล่านะคะ เรียกได้ว่าถ้ามาที่ร้านชายทะเลรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยไว้ใจได้เลย อย่างเช่นปลาหมึกซาซิมิเนี่ย เรียกได้ว่าชาวประมงเนี่ยกลับเข้ามาในฝั่งปุ๊บก็ตรงมาที่ร้านเลย ก็เอาปลาหมึกมาลงไว้เลย แล้วเรามาถึงปุ๊บเขาก็จะแล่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 ปลาหมึกสดๆเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าใครเคยเห็นปลาหมึกที่สดจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าผิวของปลาหมึกเนี่ยจะเป็นโอ้โห ระยิบระยับนะคะ แล้วก็มีความเนี่ยเห็นไหมมียังมีเม็ดสีที่บ่งบอกถึงความสดอยู่นะคะ ก็แล่มาเสิร์ฟกันแบบรับประทานแบบญี่ปุ่นเลยโชยุแล้วก็วาซาบิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือเป็นปลากระพงแดงซึ่งก็สดด้วยเช่นกัน หลายท่านเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่ต้องไปญี่ปุ่นเท่านั้นถึงจะได้ทานของสดนะคะ แต่อันนี้เนี่ยสดกว่า เพราะว่าเพิ่งมาจากทะเลเลย ชาวประมงเพิ่งตกมาด้วยวิธีธรรมชาติเลย แล้วก็มาแล่แล้วก็เสิร์ฟ เรียกได้ว่าไม่ได้ผ่านการแช่แข็งไม่ได้ผ่านการขนส่งอะไรเลยนะคะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นเมนูที่หมูหวาน Amazing มาก ๆ เลย ก็คือซาซิมิกุ้งมังกรนั่นเองนะคะ เพราะว่ากุ้งมังกรเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราคิดอ่ะก็ต้องมาจากฟาร์มใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับมีฟาร์มเลี้ยงกุ้งมังกรแล้วส่งมา หรือไม่ก็เป็นกุ้งมังกรที่มาจากเมืองนอก สั่งมาจากเมืองนอก แต่อันนี้เนี่ยเป็นกุ้งมังกรธรรมชาติของทะเลไทยเรานี่เองนะคะ แล้วก็มีการไปจับกุ้งมังกรด้วยวิธีแบบธรรมชาติแบบชาวบ้านเลย แล้วก็จับสดๆส่งมาที่นี่ แล้วก็ทำเป็นซาชิมิเสิร์ฟเลย แล้วก็อันนี้ก็ สุดพิเศษเลยเช่นกัน ก็คือเลือดของกุ้งมังกร โอ้โห ก็เพิ่งจะเคยแบบว่าเห็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะเลือดของกุ้งมังกรเนี่ยกรรมวิธีในการทำก็คือยากมากต้องเชี่ยวชาญมากๆเจาะทีเดียวให้ตรงเป้าแล้วก็จะได้เลือดออกมาแล้วก็เจาะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็จะได้เลือดของกุ้งมังกรออกมาก็เอามาผสมกับน้ำสไปรท์นะคะซ่าๆหวานๆนะคะรับประทานดื่มกินแล้วรู้สึกว่าเป็น บำรุงกำลังบำรุงเลือดนะคะการได้ดื่มเลือดกุ้งมังกรนี้ถือว่าเป็นยาบำรุงกำลังนะคะทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าบำรุงเลือดลมได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ชิมหน่อยดีไหม ไม่เหมือนอย่างที่คิดเอาไว้อะคือเราคิดว่ามันต้องมีความคาวอะไม่มีเลยมันรู้สึกว่าซ่าๆหวานๆ รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที ส่วนซาซิมิหอยแครงนี่ก็พิเศษสุดๆเลยนะคะเป็นซาซิมิหอยแครงที่เป็นหอยแครงแล้วกันที่ชาวประมงเนี่ย เก็บมากับมือเลยเวลาที่น้ำใหญ่เนี่ยแห้งแล้วก็ หาดเนี่ยก็จะโล่งกว้างเข้าไปเขาก็จะเดินไปแล้วก็คัด เอาเก็บเลยตัวใหญ่ๆเรียกได้ว่า3ตัว1กิโลอ่ะใหญ่ขนาดไหนลองคิดดู เรียกได้ว่ามันสุดฟินเลยอ่ะมาที่ร้านนี้อ่ะ ชายทะเลรีสอร์ทเนี่ยสงสัยมาลันตาคราวหน้าเนี่ยหมูหวานจะต้องมาที่ร้านนี้อีกแน่ๆเลยนะคะ ไหนๆก็บอกว่าสดมากๆแล้วเนี่ยหมูหวานต้องไม่พลาดปลาหมึก โอ้โห นี่นะคะ คีบมาทีเดียว2ตัวเลยไม่ธรรมดา แล้วก็โปะ วาซาบิลงไป อย่างนี้ แล้วก็คีบขึ้นมา จุ่มลงไปนี้ ชอบอ่ะสดจริงๆ ขิงดองหน่อย นี่ หอยแครง3ตัวโล ดูสิไม่3ตัวโลได้ไงตัวขนาดนี้ ขอชิมซะหน่อย ว้ ว จุ่มไปเลยนะ ตึ้ง กรุบกรุบ อร่อยอ่ะ ขออีกคำได้ไหม ไอ้ยะ ไม่ผิดหวัง อุ้ยดูเนื้อสิ ใสแบบนี้เรียกว่าสด แต่ยังไม่หมดแค่นั้น อุ้ย ดูนี่ มันกุ้งมังกร โชยุนิดหนึ่ง นี่ก็ ทั้งคำพร้อมกันเลย ดื่มเลือดกุ้งมังกรไปด้วย ไอ้ยาเข้ากันมากๆ ปลากระพงแดง จึ้ง ว้าว นี่พักไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็โปะด้วยวาซาบินะคะ นี่โชยุ อ่ะ เรียกได้ว่าใครอยากจะมาอร่อยสดชื่น แบบ Eatclusive by Moowan นะคะก็เชิญได้เลยนะคะที่ร้านชายทะเลรีสอร์ทนะคะอยู่ที่เมืองเก่าหาไม่ยากเลยนะคะพิกัดอยู่ที่เกาะลันตาใหญ่นะคะอยู่ในบริเวณของเมืองเก่านะคะพอเดินเข้ามาในบริเวณเมืองเก่าแล้วเนี่ย ผ่านศาลเจ้าสามต่องอ๋องนะคะก็ให้มองขวาจะอยู่เยื้องๆกันนะคะติดกับทะเลเลยนะคะซึ่งร้านชายทะเลรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยก็เปิดบริการทุกวันเลยนะคะตั้งแต่9โมงถึง3ทุ่มไม่มีวันหยุดเลยนะแล้วก็มาแล้วเนี่ยก็ได้ชิมซาซิมิสดๆแบบ หมูหวานเนี่ย มาได้ทุกวันมีสดทุกวันเลย แล้วก็ confirm ว่าที่นี่เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่ฤดูกาลของเขาเนี่ยก็จะมีวัตถุดิบดีๆสดๆเก็บเอาไว้ให้กับลูกค้าเสมอเลยนะคะก็เรียกได้ว่ามาลันตาใหญ่เนี่ยต้องไม่พลาดร้านนี้แน่นอนนะคะยังไงก็ตามวันนี้เนี่ยหมูหวานก็ต้องฝากรายการ Eatclusive by Moowan ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe แล้วก็ติดตามแนะนำกันเข้ามาได้ว่าอยากจะให้หมูหวานเนี่ยไป Eatclusive กันที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย